สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็น อี พี ที่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ประเด็นสาระที่จะนำเสนอเป็น ส่วนของความรู้ความเข้าใจในคลิปนี้ก็คงมาจากประเด็นคำถามจากพี่น้องเกษตรกรชาวสวนนะครับว่าสถานการณ์ของไม้ผลโดยเฉพาะทุเรียนเนี่ย หลังสงกรานต์เนี่ยจะเป็นอย่างไร และในส่วนของทิศทางแนวโน้ม จะไปในทิศทางไหน ในเรื่องของการตลาดคือพี่น้องเกษตรกรก็ให้ความสนใจนะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของมังคุด ในประเด็นของมังคุดนั้น ก็เป็นประเด็นตรงที่ว่า ในส่วนของมังคุดผลผลิตในช่วงนี้ ทำไมมันหายไปไหน แล้วรุ่นต่อไปเนี่ย จะเก็บเกี่ยวเมื่อไหร่ และสถานการณ์ราคาจะเป็นอย่างไรคือเรื่องพวกนี้นะครับ เป็นเรื่องของสถิติข้อมูลที่ผมเองนั้นก็จะต้องนำเรียนว่าเราก็คงจะต้องนำเอาข้อมูล จากในส่วนของสถิติต่างๆแล้วก็แนวทิศทางในปัจจุบันเนี่ยมาเป็นคำตอบ เรามาเริ่มต้นจากกรณีของทุเรียน พี่น้องเกษตรกรครับอันนี้ก็จะเป็น ภาพที่พอให้เห็นโดยเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับว่า ขณะนี้เนี่ยเราอยู่ในช่วงของเดือนเมษายนประมาณหลังสงกรานต์ ถ้าเราจะพูดถึงในปริมาณผลผลิต ขณะนี้ เราจะเห็นเลยครับว่าในบรรดาผู้รวบรวมคือผู้ค้าตลาดภายในคือทุเรียนตกไซส์ กับทุเรียนในส่วนของส่งออกคือทุเรียนกล่องเราจะเห็นภาพว่ามีปริมาณค่อนข้างจะมาก ราคาในส่วนของทุเรียนเริ่มอ่อนตัวลง อาจจะห้าบาทสิบบาท ตรงนี้เนี่ยมาจากมูลเหตุก็คือทุเรียนรุ่นแรกนะครับเป็นรุ่นที่กำลังจัดการเพื่อโละสวน หมายความว่าทุเรียนในกลุ่มที่ขายเพื่อการส่งออกทุเรียนกล่องไปแล้วเหลือตกไซส์ก็จะเคลียร์ในส่วนของปริมาณรุ่นนี้ออกจนหมด ฉะนั้นในช่วงตั้งแต่ ก่อนสงกรานต์เล็กน้อยแล้วก็มาถึงหลังสงกรานต์ คาดว่าประมาณสักหนึ่งสัปดาห์ ทุเรียนเหล่านี้ก็จะจัดการหมด เป็นที่เรียบร้อย นั่นหมายความว่า สถานการณ์ในช่วงนี้เป็นมูลเหตุหนึ่งที่ทำให้ทุเรียนเข้าสู่ตลาดจำนวนมากทุเรียนตกไซส์มีจำนวนมากแล้วก็ในส่วนของราคาก็เลยอ่อนตัวลง จากกรณีสมมุติว่าเราดูในเบอร์ตกไซส์แปดสิบบาทก็ลงมาเหลือเจ็ดสิบบาทต่อกิโลกรัม ซึ่ง หลังจากนี้ไป หลังจากวันที่ ยี่สิบ เมษายนเป็นต้นไปเราก็จะเริ่มเห็นนะครับว่าปริมาณผลผลิตนั้นเริ่มลงมาสู่ในปริมาณที่น้อยลง เมื่อผลผลิตลงมาสู่ในปริมาณที่น้อยลงหลายท่านที่คงจะได้ทราบข่าวว่า มันก็มีการคาดการณ์หรือประเมินว่าหลัง ยี่สิบ เมษาคือช่วงปลายเดือนเมษาเราอย่ากำหนดวันที่ชัดเจน สถานการณ์เนี่ยผลผลิตมันเริ่มลดลง ลงมาเหลือครึ่งหนึ่งคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เท่ากับว่า ราคาทุเรียนก็เริ่มที่จะปรับตัวขึ้นแข็งตัวขึ้น หรือราคาก็เริ่มที่จะมีแนวโน้มในทิศทางที่ดีขึ้น จนในส่วนของขณะนี้เนี่ย พี่น้องเกษตรกรอาจจะเริ่มเห็นข้อมูลแล้วนะครับว่า มีผู้ที่เริ่มออกเข้าสู่กระบวนการเหมาสวนแล้ว ในลักษณะของการเหมาคว่ำน้ำหรือเหมาอะไรก็ตามแล้วแต่แต่จะเป็นช่วงของปลายเมษาไปถึงพฤษภาและก็ไปถึงมิถุนายน เพราะฉะนั้นสถานการณ์ก็จะเป็นไปตามปริมาณเส้นสีเขียวนี่แหละครับนั่นหมายความว่าผู้ที่มีผลผลิตที่จะเก็บเกี่ยวตั้งแต่ช่วงปลายเมษาพฤษภามิถุนาสถานการณ์ทุกอย่างเมื่อผลผลิตน้อยลงการตลาดก็จะดีขึ้น ซึ่งในส่วนของเกณฑ์ราคาที่มีการนำเสนอกันนั้นผมจะไม่นำเสนอนะครับเพราะว่ามันจะเป็นทั้งบวกทั้งลบคือมีทั้งข้อดีข้อเสียแต่ให้เข้าใจว่าทิศทางไปในทางที่ดีท่านคิดจะบวกเท่าไหร่ท่านก็ตั้งใจไว้ นี่คือทิศทางของทุเรียนหลังจากสงกรานต์โดยสรุปก็คือหลังสงกรานต์ไปหนึ่งสัปดาห์สถานการณ์อาจจะยังแปรปรวนปั่นป่วนอยู่ ในเรื่องของผลผลิตที่กำลัง โละเข้าสู่ตลาดเป็นจำนวนมากแล้วก็เริ่มเข้าสู่ผลผลิตรุ่นใหม่ซึ่ง ปีนี้ทยอยออกสู่ตลาดอย่างต่อเนื่องนะครับเนื่องจากอายุเขาได้ใบเขาแก่และอากาศที่ค่อนข้างจะร้อนจัดก็จะทำให้การเก็บเกี่ยวสามารถเก็บเกี่ยวได้ไปตามกำหนดจากนี้ไป นี่คือในส่วนของสถานการณ์ของทุเรียน ส่วนท่านที่สอบถามนะครับว่า ในส่วนของสัปดาห์นี้ คือหลังสงกรานต์ไปหนึ่งสัปดาห์เนี่ย ในลักษณะของราคาทุเรียนก็จะมีการอ่อนตัวลงจริงหรือไม่จริงครับ ในส่วนของข้อมูลที่ท่านได้รับว่า มีการตีคืนจากกรณีของทุเรียนอ่อน จากประเทศจีนจริงหรือไม่ตอบได้เลยครับว่าไม่มีใครที่จะไปตีทุเรียนกลับหรอกครับ ค่าใช้จ่ายค่าขนส่งมันสูงมากเพราะฉะนั้นกรณีเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นแค่บางครั้งเป็นแค่ข่าวสารเป็นเรื่องของเอ่อการที่ทำให้ตลาดปั่นป่วน แต่เราต้องเข้าใจว่าเมื่อตู้ ที่บรรจุทุเรียนส่งไปแล้วจะไม่มีการส่งคืนเพราะฉะนั้นสถานการณ์ทุกอย่างเนี่ยมันก็จะเริ่มเข้าสู่ภาวะปกติช่วงปลายเมษายนท่านที่มีผลผลิตในช่วงนี้ถ้ายังชะลอได้ก็ชะลอไปแต่อย่าลืมนะครับการที่เราจะชะลอการเก็บเกี่ยวเนี่ยเราต้องคำนึงถึงคุณภาพของต้น ในส่วนของสภาพต้นที่สมบูรณ์เราก็ยังยืดอายุเก็บเกี่ยวได้แต่ถ้าสภาพต้นนั้นเขาไม่สมบูรณ์พอ เราก็ควรจะเก็บเกี่ยวไปตามระบบ นี่คือ คำตอบทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับทุเรียนที่เป็นคำถามมา ทีนี้เราก็ย้อนกลับมาดูในส่วนของมังคุด พี่น้องเกษตรกรครับผมนำเรียนแล้วว่ามังคุดรุ่นที่หนึ่ง ก็คือเก็บเกี่ยวในช่วงตั้งแต่มีนาไปจนถึงเมษายน ขณะนี้ หมดรุ่นเป็นที่เรียบร้อย จากในส่วนของกลางเดือนเมษายนไปจนถึงเดือนพฤษภาคม จะมีช่วงของระยะเว้นวรรคของผลผลิตทุเรียนเอ่อมังคุดขออภัยนะครับ อันเนื่องมาจาก เดือนพฤศจิกายน มังคุดออกดอกมารุ่นหนึ่งแล้วฝนตกก็ทำให้เกิดการแตกใบอ่อน เมื่อเกิดการแตกใบอ่อนฝนที่ตกทำให้มังคุดหยุดชะงักเพราะฉะนั้นจากกลางเดือนเมษายนไปจนถึงวันที่สิบพฤษภาคม มังคุดจะขาดรุ่น ดังนั้นท่านใดก็ตามหรือสวนใดก็ตามที่มีผลผลิตในชุดนี้ ท่านจะเห็นเลยครับว่าสถานการณ์ราคา จะเริ่มปรับตัวขึ้นทันทีตามปริมาณที่เข้าสู่ตลาดคือมังคุดไม่มี ราคาก็จะปรับตัวขึ้น ในส่วนของผลผลิตรุ่นต่อไปที่จะเข้าสู่ตลาดก็จะไปอยู่ในช่วงราวประมาณสักกลางเดือนพฤษภาคม จะเก็บเกี่ยวทยอยไปเรื่อยๆครับตามเส้นสีเขียวพฤษภาไปจนถึงมิถุนายนเพราะว่าจะเป็นมังคุดสองรุ่น ที่จะเข้าสู่ตลาด ซึ่งปริมาณนั้นก็เรียกว่าถือว่าเดือนพฤษภาจะเป็นรุ่นใหญ่กว่ามิถุนาสถานการณ์ราคาของมังคุดอาจจะไปอ่อนตัวลงในช่วงปลายพฤษภาหลังจากนั้นก็ อาจจะเข้าสู่ราคาที่แข็งตัวขึ้นเล็กน้อยในช่วงปลายมิถุนาอันเนื่องมาจากผลผลิตชุดนี้น้อยลงนั่นเอง นี่คือการประเมิน การผลิตการตลาดตามที่พี่น้องเกษตรกรได้ถามมาว่าในส่วนของทุเรียนและมังคุดหลังสงกรานต์สถานการณ์จะการตลาดจะเป็นอย่างไรเราก็มีคำตอบให้ในคลิปนี้ สวัสดีครับ